คุมได้ที่ไหนวะ แค่คำพูดรัฐบาลคำเดียวทำคนหาดใหญ่เดือดทะลุประหลอด แล้วไอ้เงินภาษีประชาชนที่ลงไป ตกลงมันไปอยู่ตรงไหนกันแน่ คืนนี้หาดใหญ่ไม่เหลือแล้วครับพี่น้อง นี่ไม่ใช่คำพูดที่เกินจริง แต่มันคือภาพความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า ภาพของศพลอยอยู่ในคอนโด ภาพของศพที่ติดอยู่บนฝ้าเพดานของบ้านชั้นเดียว และตัวเลขล่าสุดที่รับรายงานมาอย่างไม่เป็นทางการ มันพุ่งทะลุเกิน 100 ศพไปแล้วครับ แต่สิ่งที่มันเจ็บปวด สิ่งที่มันบีบหัวใจคนไทยทั้งประเทศมากกว่าความตาย คือการที่มีคนรู้ล่วงหน้าตั้งแต่แรก ว่าหายนะครั้งนี้มันจะหนักหนาสาหัสขนาดนี้ แต่เขากลับเลือกที่จะบอกกับประชาชนว่าเอาอยู่ คืนนี้เจาะประเด็นเดือดจะพาคุณไปขยี้ความจริง ไปดูทุกอย่างที่เขาไม่เคยกล้าเอามาออกในทีวี ข้อมูลล่าสุดเมื่อเช้าวันที่ 28 ยอดผู้เสียชีวิตในจังหวัดสงขลาอย่างเป็นทางการนะครับ อยู่ที่ 85 ศพ แต่ในพื้นที่หาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียง ทีมกู้ภัย คนที่ลงไปคลุกอยู่กับน้ำเน่าๆ คนที่ลงไปลากศพขึ้นมากับมือ เขายอมรับกันปากต่อปากแล้วว่า ตัวเลขจริงมันเกิน100ศพไปแน่นอนแล้วครับ ศพส่วนใหญ่ที่พบคือคนแก่ คือเด็กเล็ก และคือคนที่ติดอยู่ในบ้านชั้นเดียว หนีออกมาไม่ทัน ภาพที่ทีมกู้ภัยเจอ มันคือฝันร้ายที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ภาพของขาที่โผล่ออกมาจากหลังคาบ้าน เพราะน้ำมันท่วมจนมิดหลังคา แล้วเจ้าของบ้านพยายามจะหนีตายจนวาระสุดท้าย ภาพของร่างที่ดำคล้ำบวมอืดลอยเคว้งคว้างอยู่ในห้องนอนที่เคยเป็นที่พักพิงอันอบอุ่น และภาพที่สะเทือนใจที่สุด คือภาพของเด็กน้อยที่กอดร่างแม่เอาไว้แน่น จมน้ำเสียชีวิตไปพร้อมกันในบ้านของตัวเอง สถานการณ์มันเลวร้ายถึงขนาดที่ว่า โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ต้องสั่งเอารถคอนเทนเนอร์ตู้แช่ ขนาด 18 ล้อ มาจอดเรียงกันหน้าห้องเก็บศพถึง 6 คันครับ 6 คันเต็มๆ เพราะห้องเก็บศพหรือที่เรียกกันว่าห้องหมอก มันไม่มีที่จะวางแล้ว มันเต็มจนล้นออกมาข้างนอก แล้วไอ้คำพูดสวยหรู ไอ้คำว่าเอาอยู่ มันหายหัวไปไหนหมดครับ ทีนี้เรามาไล่เรียงไทม์ไลน์แห่งความล้มเหลวกันแบบนาทีต่อนาทีเลยดีกว่า มาดูกันชัดๆ ว่าความผิดพลาดมันเริ่มขึ้นจากตรงไหน ย้อนกลับไปวันที่ 20 พฤศจิกายน ฝนเริ่มตกหนักแบบลืมหูลืมตา กรมอุตุนิยมวิทยาเขาออกมาประกาศเตือนภัยระดับสีแดง ซึ่งมันคือระดับสูงสุดแล้วนะครับ ระดับที่แปลว่าหายนะกำลังจะมาเยือน แต่เชื่อไหมครับ ที่หาดใหญ่ยังคงชิล ยังคงเปิดตลาดนัดกันตามปกติ ยังมีการจัดงานลอยกระทงกันอย่างสนุกสนาน ราวกับว่าคำเตือนเหล่านั้นเป็นแค่เสียงลมที่พัดผ่านไป พอมาถึงวันที่ 23 ถึง 24 พฤศจิกายน สัญญาณอันตรายมันชัดเจนยิ่งกว่าเดิม มวลน้ำมหาศาลจากสะเดา และน้ำในคลองอู่ตะเภาที่รับไม่ไหว มันได้พุ่งทะลักเข้าใส่ตัวเมืองหาดใหญ่ ภายในเวลาแค่ 6 ชั่วโมงครับพี่น้อง แค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้น จากถนนที่เคยแห้งสนิท กลายสภาพเป็นเวนิสแดนใต้ในชั่วข้ามคืน น้ำมันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่ากลัว 3-4 เมตรภายในคืนเดียว แต่ยังไม่มีคำสั่งอพยพที่เป็นกิจจลักษณะ ยังไม่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินอย่างจริงจัง ปล่อยให้ประชาชนเผชิญชะตากรรมกันเอาเอง และแล้วในวันที่ 25 พฤศจิกายน ประโยคอมตะที่คนหาดใหญ่จะจดจำไปจนวันตาย ก็ถูกพ่นออกมาครับ นายกเทศมนตรีหาดใหญ่ออกมาแถลงข่าวสดด้วยสีหน้าเรียบเฉย แล้วบอกกับประชาชนว่าสถานการณ์ยังคุมได้ แค่คำพูดคำนี้คำเดียว มันกลายเป็นมีมที่สะเทือนใจคนทั้งประเทศในทันที เพราะอะไรนะเหรอครับ เพราะหลังจากที่เขาพูดประโยคนั้นจบไปได้ไม่กี่ชั่วโมง ไฟฟ้าก็ดับสนิททั้งเมือง สัญญาณโทรศัพท์มือถือทุกเครือข่ายล่มสลาย คนที่ติดอยู่ในบ้าน คนที่กำลังจะจมน้ำตาย ไม่สามารถโทรศัพท์ออกมาขอความช่วยเหลือจากใครได้อีกแล้ว มันคือการตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ วันที่ 26 ถึง 27 พฤศจิกายน กลายเป็นวันที่ทีมกู้ภัยเอกชน และอาสาสมัครต้องกลายเป็นพระเอกตัวจริง พวกเขาต้องเรี่ยรายเงินกันเอง ซื้อเรือท้องแบนกันเอง ซื้อเจ็ตสกีกันเอง เพื่อที่จะออกไปช่วยชีวิตคนที่ยังรอดอยู่ เพราะอะไร เพราะยุทโธปกรณ์ของหน่วยงานรัฐมันมาช้าเหลือเกิน มาแบบเต่าคลาน มีคลิปวิดีโอที่แชร์กันว่อนเน็ต เป็นคลิปที่ทีมกู้ภัยทีมหนึ่ง ร้องไห้ออกมากลางการรายงานสด เขาร้องไห้แล้วพูดว่าเรามาถึงช้าไปแค่ 5 นาทีครับพี่น้อง เขาตายไปแล้ว อีกแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง คุณคิดดูสิครับว่ามันบีบหัวใจขนาดไหน และในวันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน แม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มลดลงบ้างแล้ว แต่เรื่องน่าเศร้ามันยังไม่จบ เพราะมันกลายเป็นว่า ยิ่งน้ำลดศพก็ยิ่งโผล่ขึ้นมาให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆชั่วโมง มันคือการตอกย้ำความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ไอ้คนที่เคยพูดว่าเอาอยู่ พวกเขาหายหัวไปไหนกันหมด เรามาย้ำชื่อกันให้ชัดๆอีกครั้ง คนแรกเลยครับ นายกเทศมนตรีหาดใหญ่ วันที่ 25 พฤศจิกายน ท่านบอกว่าเราพร้อม 100%เอาอยู่แน่นอน พูดวันที่ 25 แล้วตอนนี้100 กว่าศพ ใครจะเอาอยู่ครับ ใครจะรับผิดชอบชีวิตเหล่านี้ คนต่อมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต พูดตอนที่น้ำกำลังจะทะลักเข้าเมือง แล้วไอ้ภาพที่ศพลอยเกลื่อนเมือง รถคอนเทนเนอร์ต้องมาจอดรอรับศพ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ถ้าไม่ใช่วิกฤต หรือต้องรอให้ตายกันทั้งจังหวัดก่อนถึงจะเรียกว่าวิกฤต ยังไม่หมดครับ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 บอกเอาไว้ในวันที่ 24 ว่า น้ำจะลดภายใน 2-3 วัน วันนี้วันที่ 28 แล้วครับท่าน มันเลยมาไกลแล้ว น้ำมันยังท่วมขัง ศพมันยังลอยอยู่เลย นี่คือคำพูดของคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบชีวิตประชาชน แล้ววันนี้ใครจะออกมารับผิดชอบกับ 100 กว่าศพ ที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับความประมาทและความไร้ประสิทธิภาพเหล่านี้ครับ แต่ความจริงที่มันเจ็บปวดยิ่งกว่าการเห็นคนตาย มันคือการได้เห็นระบบที่มันตายไปก่อนคนครับพี่น้อง ระบบราชการที่อุ่ยอ้าย ระบบการเตือนภัยที่ล้มเหลว และระบบการป้องกันที่กลวงโบ คุณรู้ไหมครับว่า ในหาดใหญ่มีบ้านชั้นเดียวอยู่เป็นหมื่นๆหลัง ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่สุดเวลาเกิดน้ำท่วมฉับพลัน แต่กลับไม่มีแผนอพยพเฉพาะสำหรับคนกลุ่มนี้เลย ไม่มีใครไปเคาะประตูบ้านเขา ไม่มีใครไปลากเขาออกมา ปล่อยให้เขาจมน้ำตายอยู่ในบ้านของตัวเอง คลองอู่ตะเภาที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของหาดใหญ่ โครงการขุดลอกคลองที่พูดกันมาเป็น 10 ปีทำไปได้แค่ 30%เท่านั้น ที่เหลืออีก 70%มันติดขัดอะไรอยู่ล่ะครับ หรือว่าต้องรอให้มีคนตายเป็นเบือแบบนี้ก่อนถึงจะเริ่มลงมือทำกันจริงจัง แล้วเองงบประมาณป้องกันน้ำท่วมนับพันล้าน นับหมื่นล้าน ที่เก็บจากภาษีของพวกเราทุกคน มันหายไปไหนครับ มันไปอยู่ในกระเป๋าใคร มันกลายเป็นตึกที่ไหน มันกลายเป็นรถหรูของใคร ทำไมมันถึงไม่เคยถูกนำมาใช้ เพื่อปกป้องชีวิตของประชาชนได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยสักครั้ง มีคำพูดหนึ่งของทีมกู้ภัยที่มันบาดลึกเข้าไปในหัวใจผมมาก เขาบอกว่า ถ้าพวกผู้ใหญ่เขาเตือนกันอย่างจริงจัง ตั้งแต่วันที่ 23 วันที่กรมอุตุเขาประกาศเตือนนั่นแหละ ถ้ามีการสั่งอพยพที่เด็ดขาด วันนี้พวกผมคงไม่ต้องมาลากศพเพื่อนบ้านออกจากบ้านกันมากมายขนาดนี้ วันนี้มันไม่ใช่แค่บ้านเรือนที่พัง ไม่ใช่แค่ถนนที่เสียหาย ไม่ใช่แค่ทรัพย์สินที่จมไปกับสายน้ำแต่คือความเชื่อมั่น ความศรัทธาของคนไทยทั้งประเทศ ที่มันพังทลายลงไป พร้อมกับสายน้ำครับ เราจะยอมให้มันเป็นแบบนี้อีกเหรอครับ จะยอมให้เขาพูดว่าเอาอยู่ แล้วพอมีคนตาย เรื่องก็เงียบ รอวันเกิดใหม่ วนลูปนรกแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอครับ มันต้องมีคนรับผิดชอบ ผมขอฝากไปถึงพี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกคนนะครับ ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า พวกคุณไม่ได้สู้เพียงลำพัง ทั้งประเทศกำลังร้องไห้ไปกับคุณ ทั้งประเทศกำลังเจ็บปวดไปกับคุณ และเราจะไม่ลืม เราจะจดจำทุกชีวิตที่ต้องจากไป และเราจะทวงถามความจริง ทวงถามความยุติธรรม ให้กับทุกศพที่ต้องจากไปอย่างไม่ควรจะเป็น ถ้าคุณอยากจะช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่จริง ๆ ตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะมากนะครับ อย่าโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของใครเด็ดขาด ขอให้บริจาคผ่านช่องทางที่เชื่อถือได้เท่านั้น เช่น บัญชีของโรงพยาบาลหาดใหญ่โดยตรง มูลนิธิร่วมกตัญญู หรือสภากาชาดไทยเท่านั้น ผมจะแปะลิงก์ของหน่วยงานเหล่านี้เอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ และสุดท้ายช่วยกันกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้มากที่สุด แชร์ไปให้ถึงนายกรัฐมนตรี แชร์ไปให้ถึงผู้ว่าราชการจังหวัด และแชร์ไปให้ถึงหน้าของทุกคนที่เคยพูดคำว่าเอาอยู่ ให้พวกเขารู้ว่าประชาชนไม่ได้โง่ และเราจะไม่เงียบอีกต่อไปแล้ว ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ